อ่าค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ นัดลูกค้าไว้นะ มาเจาะเลือดน้องน้องหมาพันธุ์เกรทเดนนะคะ น้ำหนักน้องก็อยู่ที่ประมาณประมาณ 50 โลได้นะคะ ก็เอ่อเอาไปลำบากก็ต้องให้หมอมาเจาะเลือดนะคะ เป็นการเจาะเลือดเช็คสุขภาพนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าการทำงานเป็นยังไงเนาะค่ะ เขาไม่ให้ผู้ชายจับ
ฮะ
เขาไม่ให้ผู้ชายจับแฟนหมอเคยจะเข้าไปช่วยไม่ยอมเขากลัวเหมือนกลัวเลยอ่ะแต่ถ้าผู้หญิงอะได้
เหรอคะ หนูก็ไม่ค่อยได้ดูหรอกเพราะว่าเขาเปลี่ยนคนดูหนูจะ
ก็ก็เลยแบบวันนั้นน่ะให้ให้แฟนหมอไปเหมือนเขากลัวผู้ชายอ่ะ เลยแบบอุ้ยต้อง
หนูก็ไม่รู้ทุกทีอะหนูอยู่ในออฟฟิศนี่แหละค่ะตลอด
น้อง
โอ้ ดีใจ ดีใจ ดีใจ
ตกแขกหรือเปล่าลูก
โอ้ยคนดูแลใหม่นี่เขาดูแลดีเขาอาบน้ำให้ทุกวัน
อื ม
หนูว่าหนูไม่ค่อยได้ว่างไงตอนเช้าหนูทำความสะอาดไง
2 ครับ
เนี่ยเนี่ยวิ่งทุกวันค่ะเนี่ย
อ๋อวิ่งอยู่เนาะ
นะขอทำแผลปากปากไว้นึงนะ
อ๋อ ก็คือพาวิ่งข้างนอกอยู่ตอนเช้า
อันเนี้ยเขาปล่อยเขาออกไปทุกวันนะทอนหนูก็จะบอกนะทอนอ่ะ
อ๋อ
แม่หมอมีความรู้สึกว่า พอพอแฟนหมอเป็นผู้ชายอ่ะเขาเข้าเข้ามาช่วยอ่ะเหมือนเขากลัวกว่าเดิมเราเลยไม่ไม่กล้า
อืม
ใช่
ไม่กล้าให้เข้าใกล้เขาแต่ว่ากับผู้หญิงอ่ะเหมือนไม่เป็นอะไร แต่กับผู้ชายอ่ะเหมือนกลัว
ถ้าผู้ชายเข้าได้ตาโทนแกก็เป็นผู้ชาย
อืม มันแล้วแต่คนมั้ง ยังไม่คุ้นกับผมอาจจะกลัว
หนูหนูก็ไม่เคยไอ้นี่นะ แต่ก็มาอยู่กับนี่แหละ ก็มาหาเขาจับเขากระโดดเขาก็ไม่กลัว
อืม ใช่ ว่าจะป้อนก็เหมือนเขากลัว ผมก็เลยป้อนยาไม่ได้ เลยต้องให้หมอมา แต่หมออะป้อนได้
หนูจะเอาผสมกับอาหารให้กิน
ครับ
เนี่ยอ้วนแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันเขาแกอาบน้ำให้ทุกวันหนูซื้อครีมอาบน้ำมาเขาบอกโอ้โหขนนี่ร่วงเต็มเลยพอทีหนูมาทีหนึ่งหนูมาเห็นขนเขาบอกว่ายาย
ใช่ดูอ้วน อืม ได้ ได้ไหม หรือว่าให้เขาอ้อมไปด้านนู้น
เขาบอกว่ายายยายล้าง ล้างไอ้ที่นอนที่อะไรให้มันหน่อย
บังบังเขาไว้
แต่ตอนนี้ก็คือว่าสรุปแล้วก็คือมีมีคน
มีคนดูแล
โอเค
ถ้าไม่มีใครก็หนูนี่แหละ แต่หนูว่าจะประมาณสักสองโมงสายหน่อยเพราะหนูต้องทำออฟฟิศหนูไง
อืม แต่ว่าคือเอาจริงๆคือเจ้านายใหญ่อ่ะเขาก็ไม่ได้มาอะไรกับเขาแล้วใช่ไหมก็คือจ่ายตังค่า
อ๋อใช่ กับคนนี้
จ่ายตังค์อย่างเดียว
จ่ายตังอย่างเดียวไป
จ่ายตังค์อย่างเดียว ค่าข้าวค่าอาหารค่าอะไรทุกอย่างจ่ายตังค์อย่างเดียวเจ้านายใหญ่
ไม่ดิ้นหรอก
ลูกฉีดยา
อืม
ยาหน่อยฉีดยา
เก่งมากคราวที่แล้วแบบเหมือนอุ้ยพี่เขากลัวจนน้ำตาไหลเลยนะ
เห็นไหมสอง
น้ำตา
อืม
น้ำตาคอหยดติ๋งเลยอ่ะเราเฮ้ยแบบกลัวว่ะไม่ได้ว่ะ
คลอ
สอง
อ้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงแล้วห้ามเลือดก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงลูก เจาะเลือดครับ วันนี้เจาะเลือด
วันนี้เจาะเลือดเช็คสุขภาพประจำปีเขาเพราะว่าเพราะหมาใหญ่อ่ะ
เอาเลือดไปตรวจ
เป็นอะไรต้องต้องตรวจไว้ก่อน
อืม
เพราะว่าถ้าเป็นอะไรจะได้รักษาทัน
ถ่าย
เออ วันนี้พี่
อุ้ยเนี่ย น้ำอาบน้ำแกอาบน้ำทุกวัน
ดูมีเนื้อมีหนังขึ้นเยอะ
อ้วนอุ้ยอันนั้นไม่เอาอะไรเลย
กินเยอะ
กินข้าวเยอะเนี่ย
อืม
ดีแล้วตัวใหญ่ปึกเลย
กินอาหารเยอะ
เหมือนเขามาอยู่นี่ก็ดูร่าเริงขึ้นเยอะ
เออเดินตาแกพาออกมาออกกำลังกายวิ่งไงแต่หนูอยู่หนูก็วิ่ง
แต่ว่าถ้าสมมติว่ายังไงก็คือหมอก็สื่อสารได้กับนายช่างเหมือนเดิม
ช่างได้เลยค่ะ
ถ้ามีอะไรคือแกก็จะแจ้งไปเองใช่ไหมคะ
จ้า หาช่างเลย
อ๋อ แกก็คง
ช่างจะเข้ามาอย่างเงี้ย ไม่มีใครอย่างเงี้ยหนูอยู่ในออฟฟิศนี่แหละ
ครับ
เดินไปขับรถไปก็บีบแต่หนูเดี๋ยวเห็นแล้วหนู
อ๋อครับ
พี่ชื่อพี่อะไรคะ
ก็จะเนี่ย หนูชื่อมณี
อ๋อ
วะคุณวนี
มณีมณี
มันนีมันนี
พี่มีเบอร์ไหม
มีค่ะ